ค่ะ สวัสดีค่ะ ไม้พาเลทอ้อยนะคะ สวัสดีทุกๆท่านที่ติดตามไม้พาเลทอ้อยนะคะ สวัสดีทาง เฟซบุ๊กค่ะ ทาง YouTube ค่ะ แล้วก็ทางเพจนะคะ ค่ะ เช่นเคยค่ะ ไม้พาเลทอ้อยช่วงนี้คือไม้ไม่มีนะคะ ช่วงโควิดเนี่ยเป็นช่วงที่ว่าด่านที่มาเลเนี่ยเขาไม่ให้นำไม้รีไซเคิลออกมาจากมาเลมา ปกตินะมันก็ จะนำไม้จากมาเลคือไม้ที่ใช้แล้วนะคะ ที่รีไซเคิลนะคะ ไม่ใช้เราก็นำมา แกะแล้วก็สามารถทำงานได้นะคะ ช่วงนี้ก็เลยเป็นช่วงที่ว่าต้องไปซื้อไม้จากร้าน ทำเฟอร์นิเจอร์ คือไม้ทำเฟอร์นิเจอร์โดยตรงที่อบแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ มาทำตู้ก๋วยเตี๋ยวขายค่ะ ไม่ใช่ไม้พาเลทมือสองนะคะ ที่จะทำตู้ก๋วยเตี๋ยวนะคะ เป็นไม้สนค่ะ ไม้สนประสานซื้อจากร้าน ขาย ชิ้นวัสดุที่ทำเฟอร์นิเจอร์นะคะ ไม้สีแดงๆตรงนี้เป็นไม้สยานะคะ ไม้สยาอบแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงพื้นนี่ก็ เป็นไม้สนค่ะ ไม้สนประสานนะคะ ตรงพื้นนะคะ ค่ะ ค่ะวันนี้ก็คือจะมานำเสนอเกี่ยวกับตู้ก๋วยเตี๋ยวใบเล็กนะคะ จะเป็นตู้ก๋วยเตี๋ยว ตู้บะหมี่ ตู้เก็บของ ตู้ใส่ เบเกอรี่ ตู้โชว์หรือใส่ขวดวางในครัวก็ได้นะคะ จะไว้แขวนก็ได้นะคะ ตรงนี้มีที่แขวนนะคะ อ่า ตรงนี้มีที่แขวนนะคะ ความกว้างตัวนี้อยู่ที่ห้าสิบสองค่ะ ความความด้านหน้าอยู่ที่ห้าสิบสองค่ะ อ่า ด้านข้างนี่อยู่ที่สามสิบสองค่ะ ความสูงอยู่ที่สามสิบห้าถึงสามสิบหกนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ขอบด้านบนเนี่ยมีขอบสำหรับกันสินค้าตกหรือของตกเราจะของตั้งบนนี้ได้นะคะ ตู้ใบนี้เป็นตู้ใบเล็กค่ะ สามารถนำวางบนเคาน์เตอร์ สำหรับขายลูกชิ้น หรือว่าวางโชว์สินค้าเป็นกระป๋องนม เป็นขนมเบเกอรี่ หรือว่า บางคนก็ขายลูกชิ้น บางคนก็ขาย พวก เบอร์เกอร์ ก็คือใส่ขนมปังได้นะคะ แต่งานตรงนี้ยังไม่เสร็จนะคะ จะต้องทำสีแล้วก็ใส่กระจกอีกนะคะ อันนี้เป็นสินค้ากำลัง คือลองทำสองตัวว่า จะได้รับการตอบรับจากผู้ชมหรือว่าลูกค้าที่จะเข้ามาอุดหนุนหรือเปล่านะคะ งานนี้ยังไม่ได้ทาสีนะคะ จะต้องทาสีก่อนแล้วก็ใส่กระจกนะคะ อันนี้ก็มาถึงขั้นตอนการลงสีของอตัวเล็ก ที่เราทำเป็นตัวเล็กสำหรับ ใส่เครื่องประดับตู้นี้ใส่เครื่องประดับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องใส่กระจกก่อนนะคะ ใส่เครื่องประดับตู้ก๋วยเตี๋ยวตู้บะหมี่ตู้ขนมปัง อ่าตอนนี้ลงสีค่ะ พอสีเนื้อไม้เนี่ยลายไม้ก็จะขึ้นนะคะ อันนี้วางไม่ค่อยถนัดหน่อยเพราะว่ากำลังลงสีอยู่นะคะ ที่จริงมันต้องต้องจับหันหน้าหันหลังอ่ะมาดูตัวนี้ อ่า ตัวนี้นะคะเหมือนเดิมแล้วก็ทำมีที่แขวนด้วยเห็นไหมอ่าตรงนี้มีที่แขวนด้วยนะคะ มีที่แขวนเล็กๆแล้วตรงนี้เราจะ แขวนเส้นเส้นแขวนแขวนพวกผัก อ่าผักไก่ก็ได้แต่ว่าไซส์นี้เป็นไซส์มินิเพราะว่า เผื่อคนขายของตลาดนัดเนี่ยจะยกง่าย หรือว่าคนจะใส่เจลลี่ก็ได้ใส่เครื่องสำอางก็ได้รีวิวสินค้านะคะ อ่า ข้างด้านบนนี่มีขอบกันตกและใส่วางของได้ด้วย อ่า ตู้อเนกประสงค์ค่ะ น้ำหนักเบาค่ะจะวางบนเคาน์เตอร์ก็ได้นะคะพอวางบนเคาน์เตอร์ก็เอาสินค้าใส่เข้าไปก็ จะได้เห็นชัดเจนนะคะ ถ้าเราวางบนเคาน์เตอร์นี่ก็ มันก็จะโล่งไม่มีที่กั้นไม่มีกระจกกันฝุ่นนะคะพอเอาเอาตู้นี้ไปตั้งเนี่ย ก็ จะกันฝุ่น แล้วก็ไปจัดเวลาจัดก็สวยงามขึ้นนะคะ ทำแค่สองใบนะคะ ชุดนี้ ดูการตอบรับจากลูกค้าก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามชมไม้พาเลทอ้อยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนไม้พาเลทอ้อย จนมาถึงทุกวันนี้นะคะเก้าปีเข้าปีที่สิบแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ